ตื่นตระหนกที่กำลังแพร่กระจาย พวกเขาหลบหนีเข้าไปในชนบทหวังว่าจะหาที่ปลอดภัยจากการฆ่าตัวตายที่เกิดจากการควบคุมของธรรมชาติอย่างไม่สามารถอธิบายได้ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับผู้คนที่กลัวและไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ในระหว่างการเดินทางไปยังจุดหมายเอลีออตและกลุ่มเริ่มสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการที่พืชและธรรมชาติเริ่มปล่อยสารพิษที่ทำให้มนุษย์มีอาการป่วยและฆ่าตัวตาย ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ต้องทำใจยอมรับว่าธรรมชาติกำลังตอบสนองต่อการทำลายล้างของมนุษย์ ในขณะที่พวกเขาต้องพยายามหาที่หลบภัยจากการแพร่กระจายของสารพิษเอลีออตได้พบว่าเขาต้องเผชิญกับความหวาดกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และจากการที่เขาต้องปกป้องคนที่เขารักจากอันตราย เมื่อทุกอย่างเริ่มไร้หนทางเขาต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โลกได้เริ่มหันหลังให้กับมนุษย์ เอลีออตเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่ามนุษย์ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้อีกต่อไป และสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลจากการกระทำของมนุษย์เองที่ทำลายโลกและสิ่งแวดล้อม ในขณะที่สถานการณ์เริ่มวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มสงสัยว่าอาจจะไม่มีทางรอด ในที่สุดเมื่อความตายและภัยพิบัติรอบตัวเริ่มครอบงำเอลีออตและกลุ่มเริ่มค้นพบวิธีการที่สามารถหยุดการแพร่กระจายของสารพิษได้ แต่การหยุดภัยพิบัติยังไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมได้ และเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นสุด กลุ่มของพวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลกับธรรมชาติ และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของมนุษย์